นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปัญญวันตังตถาวาดิง สีเลสุสุสมาหิตัง เกโตสมถะมนุยุตังตังเววิญญูปสังสเรนติ ขอเจริญสุขเจริญพรท่านสาธุชนทุกๆคน ที่มาสร้างความดี สร้างบุญบารมีณสถานที่นี้ หรือสร้างในสถานที่ต่างๆบุญบารมีความเป็นผู้มีวาสนาเจริญรุ่งเรือง ด้วยคุณธรรม จึงเป็นการหาได้ยาก เรากำลังสรรสร้างเรื่องหลายอย่างที่เป็นความดี เช่นที่โยมบอกว่าสร้างสะพานสร้างโบสถ์สร้างวิหาร สร้างบ้านสร้างเมืองวัดวาอาราม ดีทั้งนั้น สร้างสะพานกับขว้างแม่น้ำสำหรับคนเดินไปเดินมาสะดวก สร้างสร้างหนทางถนนให้บุคคลวิ่งรถวิ่งไปทำมาหากิน ไปติดต่อการงานก็ได้สะดวก ไม่ว่าสร้างอะไรเป็นประโยชน์กับคนหรือกับตนเองดีทั้งนั้น แต่การสร้างของพระพุทธเจ้าตามประวัติ ท่านก็สร้างมาพอแล้ว สร้างบุญบารมีมาเสียสงไขย นานเหลือเกิน แต่ตอนสุดท้ายเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้สร้างอะไรเลย สร้างแต่คนให้เป็นคน สร้างคนให้เจอนอกงามด้วยปัญญา แต่ชาวไร่ชาวนาชาวสวน เขาปลูกต้นไม้เพื่อได้ผล ทำไร่ทำนาก็เพื่อได้ผล แต่ต้องเป็นฤดูกาล แต่สร้างความดีนี้ไม่เลือกฤดูกาล เดือนไหนปีไหนวันไหน สร้างความเจริญอย่างหนึ่งได้ ปลูกอะไรก็ได้ แต่ศาสนานี้ท่านให้ปลูกปัญญา ให้ปลูกสติ การปลูกนี้ ใหม่ๆก็ต้องตั้งท้องก่อน เช่นกล้วยมันก็ตั้งท้อง ผลไม้ทุกชนิดมันตั้งท้อง ข้าวข้าวเหนียวข้าวเจ้ามันก็ตั้งท้อง ตั้งท้องว่าต่อไปจะเป็นเม็ดเป็นรวงใหญ่โตขึ้นอย่างใด เราสร้างความดีก็ตั้งท้องกันใหม่ เช่นเด็กเกิดในครรภ์แม่เรียกว่าตั้งท้อง ต่อไม่นานวันเดือนปีเด็กก็คลอดออกมา เป็นทารกกริกาเป็นกุมารกุมารีเป็นหนุ่มเป็นสาว คนเรามาจากตั้งท้องทั้งนั้น ตั้งท้องของปัญญาตั้งได้ยังไง ปัญญาต้องตั้งท้องมาจากการเรียนการศึกษา มาจากการสดับกลับฟัง มาจากการทำจิตทำใจที่เรียกว่าทำกรรมฐาน กรรมฐานเป็นการตั้งท้องของปัญญาเรียกว่าภาวนามยปัญญา ปัญญาเกิดได้ด้วยการภาวนา เช่นเรานั่งทำการกำหนดลม ซึ่งอยากให้โยมลองทำก็ได้จะให้พูดจบก่อน ทำไม่มากสักสองนาที ว่าตั้งท้องปัญญาเกิดขึ้นได้ยังไง ตั้งท้องปัญญาให้เกิดจากการฟังว่าจะดีอะไร ตั้งท้องปัญญาให้เกิดวิจินให้เกิดจินตนาการหรือว่าการใคร่ครวญโดยความแยบคายว่าอะไรควรทำยังไม่ได้ปัญญาแต่ว่าตั้งท้องไว้ก่อน ตั้งท้องคือเมล็ดพืช เมล็ดพืชทุกชนิดมันมีรากมีใบมีดอกมีกิ่งก้านสาขาใหญ่เมล็ดนั้น แต่ใครมองไม่เห็น ใครไปเห็นในเมล็ดผลไม้มีใบมีดอกมีกิ่งก้านสาขาและมีลูกของมันไม่เห็นแต่พระพุทธเจ้าเห็น ความที่พระพุทธเจ้าเห็นนั่นแหละจึงมาเล่าให้พวกเราฟังว่าให้ตั้งท้องจากเมล็ดชนิดหนึ่ง เมล็ดนั้นถ้าตั้งอยู่บน ก้อนหินมันก็งอกไม่ได้ เมล็ดนั้นถ้าอยู่ในยุ่งในฉางลงไม่ได้ลงดินมันก็แตกเป็นดอกใบไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนเรา การตั้งท้องของตัวเอง ไม่ว่าหญิงหรือชายตั้งท้องเป็นคนดี ตั้งท้องเป็นคนดีต้องตั้งจากเบื้องต้นคือศีล ให้รักษาศีลห้านั่นเป็นท้องของปัญญาเป็นท้องของการมีบุญพาดวาสนา ท่านทั้งหลายอนาคตของเรายังไกลนะยังไกลมาก เพราะเรายังต้องเกิดกันนานแสนนาน แม้แต่ชาตินี้ก็ไม่รู้วันใดเราจะพรากจากโลกนี้ไป ก่อนที่เราจะล้มหายตายจากขอให้เป็นคนรีบตั้งท้องความดีให้ได้ เกิดตั้งท้องของศีลหนึ่งให้รู้จักเว้นไม่ทำบาปด้วยกายวาจาใจเช่นฆ่าสัตว์เป็นต้น หรือไม่ขโมยล่วงล้ำกรรมสิทธิ์ของใคร ไม่ทำผิดลูกผัวลูกถูกเมียใคร ไม่ทำผิดเรื่องปากที่พูดคำหยาบคำด่าคำว่า ให้ตั้งท้องโดยการพูดดี พูดไพเราะพูดนิ่มนวลพูดชวนกวัง พูดให้เกิดความรักซึ่งกันและกัน ให้ตั้งท้องจากการไม่ดื่มสุราเมรัยทุกชนิด อย่างนี้ก็ว่าเริ่มจะเป็นคนดีไปข้างหน้า ไม่ว่าใครจะดีกันใหม่หรือในชาติต่อไปหรือดีมาแล้ว เช่นพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระสาวกทุกพระองค์ เขาตั้งท้องรองรับความดีให้เป็นภาชนะเงินภาชนะทองแค่ก่อนในท้องนั้น ก็คือปลูกเมล็ดแห่งศรัทธา เพราะศรัทธานั้นเป็นพืช ที่นี่จิตใจเรานี่เป็นเนื้อนา เราก็หว่านพืชลงไปในเนื้อนาคือจิตหว่านพืชคือศรัทธาก็เรียกว่าศรัทธาจิต ให้เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม เช่นว่าโฆษกเขากล่าวโฆษณาว่า สร้างสะพานนะสร้างวัดวาอารามนะสร้างอุโบสถนะทอดผ้าป่านะทอดกฐินนะนั่นเป็นการโฆษณาให้คนตั้งท้องแห่งความดี เราก็บริจาคเงินทองข้าวของมากบ้างน้อยบ้างให้ทำเถิดเพราะว่าเป็นบ่อเกิดแห่งความดีทุกอย่าง แต่ของพระพุทธเจ้า ท่านมุ่งให้คนตั้งท้องด้วยปัญญา เพราะปัญญาเป็นของดีที่สุดในโลก ดังคำสุภาษิตว่าสาธุปัญญานวานโร คนดีที่มีปัญญาฟังให้ดี คนชั่วที่ไม่มีปัญญา คนดีที่มีปัญญารู้จักทำความดีใส่ตัวเอง คนชั่วไม่มีปัญญาก็ทำชั่วใส่ตัวเอง ที่ชั่วชั่วกันทั้งโลกทั้งเมืองไทยที่เป็นกันอยู่ที่ติดคุกติดตารางเนี่ยเขาตั้งท้องจากทางไม่ดี เป็นท้องมันกันมันเกิดบาปขึ้นมาตั้งแต่ต้นต้นหนทางของชีวิตจะเกิดพ่อก็บาปแม่ก็บาปลูกก็บาปในตระกูลนั้นไม่ส่งเสริมความดีของพระพุทธเจ้า ไม่พูดถึงความดีของพระธรรมที่จะนำตนให้เป็นคนดีไม่พูดถึงพระสงฆ์องค์อรหันต์ว่าท่านปฏิบัติหมดกิเลสจริง เขาตั้งท้องมาจากพืชอุตพิษ อุตพิษคือว่ามันอันตรายมันเหม็นมันสาบมันสางตั้งใบก็เหม็นดอกก็เหม็นรากก็เหม็นเกิดตั้งต้นมาจากความชั่วความชั่วคือของสกปรกของโสมมเป็นอาจมที่บุคคลทำกันอยู่ พอตั้งท้องจากพ่อแม่ ลูกเกิดมาก็ติดพ่อเป็นพันธุกรรมของพ่อของแม่เป็นเลือดพ่อเลือดแม่เกิดกันไปเรื่อยๆแต่พระพุทธเจ้าว่าให้ตั้งท้องแบบนี้ พ่อแม่มีลูกต้องสอนลูก พ่อแม่เป็นผู้นำของครอบครัวต้องนำไปสู่หนทางแห่งความเจริญคือทำบุญทำกุศลอย่างที่เราทำกันอยู่ เมื่อเราทำแล้วลูกลูกหลานหลานจะตามพ่อตามแม่ไป ถ้าพ่อแม่ดีเรียกว่าพ่อพิมพ์แม่พิมพ์หล่อลงไปแล้วก็สำเร็จรูปมาสวยสวยงามงามเช่นหล่อหลวงปู่หลวงหล่ออะไรก็แล้วแต่ถ้าพิมพ์ดีหล่อลงไป ทองคำหรือทองเหลืองทองแดงแหล่ลงไปออกมาได้รูปที่สวยฉันใด ถ้าพ่อแม่เป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ที่ดีมันจะติดลูกติดหลานพระพุทธเจ้าเป็นเป็นผู้หล่อหลอมเป็นพ่อพิมพ์ใหญ่ พ่อพิมพ์คือท่านหล่อคนด้วยศีล หล่อคนด้วยการให้ทาน หล่อคนด้วยการเจริญภาวนา การเจริญภาวนาญาติโยมทั้งหลายอย่าถือว่าเป็นของเก้ออย่าเป็นของว่าโบราณโบราณ เป็นของดีสำหรับคนแต่ละคน คนมีแต่ทานกับศีลแต่ไม่ภาวนาเนี่ยมันขาดของดี ภาวนาเป็นเรื่องใหญ่ คำว่าภาวนาแปลว่าอะไร <coughs> ภาวนาแปลว่าทำให้เป็นขึ้นให้มีขึ้น ศีลไม่มีก็ทำให้มีขึ้นให้ได้ ปัญญาไม่มีก็ทำให้มีขึ้นให้ได้ ปัญญาเกิดจากการภาวนาเรียกว่าภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดรุ่งเรืองขึ้นด้วยการเจริญภาวนาเช่นเรานั่งกรรมฐานเดี๋ยวนี้ก็ได้ เริ่มต้นจากคำว่าพุทธแล้วก็โธ สองตัวเท่านี้แหละไม่ยากเลยนี่แหละตั้งท้องปัญญาเรียกว่าภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดจากการภาวนาแต่เมื่อจะเกิดนั้นมันยังเป็นเมล็ดอยู่เราไม่เห็น ว่ามีดอกมีใบเป็นรากเป็นยังไงพอนานไปแล้วมันแตกดอกออกผลเป็นลูกเป็นเป็นต้นเป็นเป็นกอเป็นเปลือกเป็นกระพี้ขึ้นมาปัญญาไม่ใช่ว่าปลูกทีเดียวจะเกิดเมล็ดพืชไม่ใช่เปิดปลูกวันเดียวมันจะแตกใบได้มันต้องใช้เป็นเวลาเป็นเดือนปลูกปัญญาใช้เวลาเป็นปี พระพุทธเจ้าปลูกปัญญาเสียสงไขยไม่ใช่ง่ายนะนานแสนนาน จึงได้เกิดปัญญายิ่งใหญ่เรียกว่าปัญญาคุณ การปลูกปัญญานั้นต้องภาวนา ต่อไปนี้ขอเชิญลูกๆหลานๆทุกคน ที่ มีความประสงค์จำนงหมายจะสร้างความดีนี้ให้เรามาร่วมสร้างบารมีบอกแล้วว่าสร้างสะพานสร้างโบสถ์สร้างวิหารต้องใช้เงินกันใหญ่แต่เราสร้างปัญญาไม่ต้องใช้เงินเลยไม่ต้องล้วงกระเป๋าเลยไม่ต้องไม่ใครรับเลยเพราะพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ ว่าความดีจริงต้องเกิดจากการภาวนาให้กำหนดว่าพุทโธช้าๆนะ พุทโธแล้วก็มีสติรู้ว่านี่คือการกำลังกำหนดลมหายใจเข้าออกว่าพุทลมออกโธลมเข้า ลมออกนั้นคือการตายของชีวิต ถ้าออกลมออกแล้วไม่เข้าตาย เพราะนั้นลมออกมาก็เข้าใหม่ ชีวิตนี่เกิดดับเกิดดับเกิดตายเกิดตายอยู่ตลอดเวลาแต่เรามองไม่เห็นเวลาหายใจออกไปเนี่ยลมหมดเลยในร่างกายแล้วก็ตายพอตายแล้วกลับเกิดขึ้นใหม่เรียกว่าเรียกว่าเมื่อออกไปท้องมันแห้งจะกระรอบพุกตาพองหนอยุบหนอนั่น พองพองก็คือหายใจเข้าไปยุบก็คือหายใจออกไป ให้ท่านทำเถอะเป็นของดีจริงๆดีที่สุดในโลกนี้ ให้ทำบ่อยๆแต่ในที่นี้เราเริ่มแรกตั้งท้องกันก่อนให้กำหนดทำดังที่กล่าวว่าพุทโธ พุทโธและสังเกตจิตใจว่านิ่งไหมสงบไหมสุขไหม แล้วก็ เป็นเป็นปิติปราโมทย์ในหัวใจมาให้ดูให้ดี ให้กำหนดสักสองนาทีนะจึงอาตมาจะนิ่งเลย ให้ท่านสังเกตว่าจิตเนี่ยมันกลับมาไหมมันสงบไหมจังวอกแวกยังคิดไปข้างนอกท่านต้องเอากลับให้ได้ เอาจิตนั้นกลับมาอยู่ที่จมูกอยู่ที่ลมหายใจ คำว่าเอามาไม่ใช่เอาเอาเชือกไปผูกลากตัวลู่ตัวกังมาใช้จิตสติเป็นเครื่องผูกมัดหัวใจ ผูกมัดให้ได้ว่านี่ลมเข้าลมออกจิตจะกลับทันทีจิตใจคนนี่ไม่ได้ดื้อไม่ใช่กระด้างไม่ไม่ใช่ว่าว่ายากสอนยากแต่ที่เราไม่ฝึกมันจึงกลายเป็นสัตว์มันก็ป่าเถื่อนไก่เถื่อนเนี่ยมันมันไม่เข้ากับคนไม่ได้เพราะนั้นเราให้จิตนี้ทันสมัยที่สุด ให้จิตนี้อยู่กลางใจความรู้สึกกำหนดว่าผู้ ตูอย่ารีบร้อนอย่าใจร้อนทำเถอะลูกๆหลานๆดีจริงๆเอาแค่นี้ก่อน เมื่อท่านนั่งท่านได้ยินรถวิ่งไหม ท่านได้ยินลมพัดถึงใบไม้จะมันร่วงลงมาไหม ได้ยินเสียงนกเสียงไก่เสียงกาไหมสมมตินะ ถ้าได้ยินอย่างนั้นท่านอย่าถือเป็นอารมณ์ เพราะโลกนี้มันไม่ไม่ปลอดจากเสียงทั้งหลายทั้งในป่าทั้งเมืองกว้าเมืองกรุงเสียงมีอยู่เรื่อยไป เพราะฉะนั้นเสียงมีก็เรื่องของเสียงอย่าเป็นอย่าใส่ใจให้ใส่ใจแต่ลมเข้าลมออกอย่างเดียว ฝึกเบื้องแรกพอเข้าใจท่านจะทำได้เมื่อทำได้ชาตินี้เนี่ยท่านมีความสุขที่สุดปิดประตูนรกเปิดประตูสวรรค์ปิดประตูยากจนเปิดประตูแห่งความเป็นคนร่ำคนรวยเหลือกินเหลือใช้เปิดประปิดประตูความชั่วและเปิดประตูความดีเนื่องจากเรารู้จิตรู้ใจของตนด้วยการกำหนดลม จึงขอพูดต่อไปสักนิดเรื่องพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเริ่มอุบัติขึ้นนี่ คือเกิดเป็นผู้เป็นคนในท่านทั้งหลาย น้ำยังโห่ร้อง แผ่นดินยังหัวเราะ ต้นหมากรากไม้พูดได้ ดีอกดีใจว่าคนมีบุญมาเกิดแล้วเรียกว่าเทวดาคว้าดิน เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟดีใจแล้วก็ใจโยโห่ร้องกันว่าบัดนี้ คนมีบุญเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ เมื่อวันพระเจ้าประสูติ หลังจากนั้นเมื่อพระเจ้าตรัสรู้ดินก็ต้องหัวเราะ น้ำก็หัวเราะ ดอกไม้ทุกชนิดดอกบัวจงกลนี่ก็เกิดในท้องทะเล ทะเลเป็นลูกคลื่นแต่ก็บัวเกิดได้ บนควากคว้ามีบัวลอยไปลอยมามีดอกไม้เป็นเป็นเพดาน บูชาพระพุทธเจ้าเรียกว่าคว้าดินบูชาพระพุทธเจ้านี่เป็นเรื่องจริง อยู่มา คนเข้าเรียนขอศึกษาว่า เราจะตอบแทนพระพุทธเจ้าด้วยประการใด ที่ท่านมีคุณที่สุดกับโลกนี้ การที่เราเป็นคนดีมีความสุขนี่ก็มาจากคุณพระพุทธเจ้าแต่ท่านอาจจะไม่รู้ตัวมาจากศีลคุณปัญญาคุณและก็หรือว่าศรัทธาคุณที่ท่านทำขึ้นเนี่ยเราได้ความสุขในโลกนี้ไม่มีใครใดให้เราคือพระพุทธเจ้าสอนไว้ท่านรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามถ้าได้ความสุขจริงนั่นก็คือตัวธรรมะธรรมะก็คือตัวพระพุทธเจ้า คนทั้งหลายเขาจะทำอะไรตอบแทน พระเจ้าจักรพรรดิมหาราชนี่เป็นเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ก็สร้าง เจดีย์แปดหมื่นสี่พันยอดบูชาพระพุทธเจ้า ท้าวมหาพรหมสร้างดอกไม้สูงกว่ายอดเขาพระสุเมรุ ดอกไม้มาปลูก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 แล้วร้อยเป็นพวงห้อยระยะ จากพื้นดินถึงดวงดาว บูชาพระพุทธเจ้ากันใหญ่ เพราะในยุคกลางกระโนนเป็นเรื่องที่ทำบุญกันอย่างมโหฬารอลังการ มีคนอยู่นิ่งไม่ได้ คนเลี้ยงหมูหมาเป็ดไก่เลี้ยงนก สัตว์เดรัจฉานก็ยังมีนิสัยคนคล้ายคลึงคนไป เป็นสุกรเป็นหมาก็เป็นหมาชั้นดี เพราะหมาได้ยินคนพูดธรรมะกันทุกบ้านทุกเรือนเรื่องทำบุญทำกุศลไม่ได้พูดเรื่องบาปในยุคพระพุทธเจ้าจึงนกก็รู้ภาษาธรรมะสุนัขก็รู้ภาษาธรรมะ ลูกลูกหลานหลานที่เกิดในยุคนั้น พ่อแม่ต้องบอกลูกว่า เจ้าจะเดินไปนะลูกนะต้องเดินด้วยพุทโธ ทำอะไรต้องอยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆ ถึงไม่ออกเสียงในในนึกใจในใจว่าก้าวไปทีหนึ่งเป็นพุทธทีสองเป็นโธทำไว้อย่างนั้นเถอะ สัตว์เลี้ยงทุกชนิดกลายเป็นสัตว์เลี้ยงไม่เบียดเบียนกัน แม้แต่ไก่กับสุนัขก็ไม่ตะครุบกันไอ้พวกเหยี่ยวไอ้พวกนกที่กินลูกไก่ลูกเป็ดลูกไก่มันก็ไม่ทำมันเป็นการร่าเริงบันเทิงใจกันใหญ่ ในยุคพระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆโลกเราศรีวิไลอันยิ่งใหญ่ในยุคนั้น ทุกคนต้องทำบุญกันหมดเลยเพราะอะไรโยม เพราะยุคนั้นเขาเกิดทันพระพุทธเจ้า แล้วเราจะทันได้ก็ต้อง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปี ล่วงมาเป็น สองร้อยหกสิบสาม ปีจึงจะรู้คุณพระพุทธเจ้า รู้คุณพระเจ้าเพียงแค่ทานกับศีลแต่คุณของการภาวนาเรายังไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นภาวนาเป็นเรื่องใหญ่ อะไรจะสูงดียิ่ง ศีละเมวะอิตาอากังศีลเป็นของเลิศ ถึงเราไม่ได้ทำนุนทำทานแต่เรารักษาศีลมันเลิศกว่าให้เงินได้ทองเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นโกฏิเพราะให้เงินเท่าไรกิเลสไม่ออกสักทีผู้รับก็ไม่กิเลสก็ไม่ออกเพราะว่ากิเลสมันต้องการเงินเราเองทำบุญก็ต้องการให้บุญ ย้อนกลับมาหาตัวแต่ถ้าศีลนี้ไม่ใช่ทาน ศีลเป็นตัวบริกรรมทำใจให้บริสุทธิ์ ภาวนาทำใจให้ฉลาดให้มีปัญญา พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสรู้ด้วยทำบุญทำทานตรัสรู้ด้วยการรักษาศีลตรัสรู้ด้วยการเจริญสมาธิตรัสรู้ด้วยการเจริญภาวนาอย่างที่เราทำอยู่นี่แต่อาศัยที่เราขวักไขว่แต่เรื่องทำมาหากินไปวันๆเราไม่ค่อยคร่ำครวญถึงเรื่องรักษาศีลเจริญภาวนาเราจึงขาดของดีไปอย่างน่าเสียดาย เกิดมาชีวิตอยู่กับเงินกับทองก็จริงแต่สิ่งเหนือเงินเหนือทองอยู่ก็คือศีลสมาธิปัญญาให้ท่านสนใจเถิดเรียกว่าไตรสิกขาสิกขาสิ่งที่ควรศึกษาเรื่องศีลคือปฏิบัติศึกษาเรื่องสมาธิให้ใจสงบเรียบร้อยดังคำที่ยกสุภาษิตเบื้องต้นว่าปัญญวันตังตาทาวาดิงทิเลตุสุสมาหิตัง เจโตสมตะมายุตังตังเววินยูปตังเส วินยูชนคือคนดีคือพระพุทธเจ้ายกย่องคนมีปัญญา ยกย่องคนมีศีลเทิดทูนคนไปมีใจมั่นคงมุ่งประกอบธรรมเครื่องสงบใจนั่นแหละ คำว่ามุ่งประกอบธรรมเครื่องสงบใจนะยังไงใจสงบได้ให้ทำสิ่งนั้น เช่นนั่งกรรมฐานพุทโธธัมโมนี่ก็เป็นความสงบอย่าไปเอาเรื่องวุ่นวายมารบกวนหัวใจใจต้องการนิ่งต้องการความสงบแต่นิ่งไม่ได้เพราะอารมณ์ภายนอกมันมาก่อกวนเราจึงวุ่นวายทั้งวันทั้งคืนหาความสุขไม่ได้ จงมาหาความสุขภายในกันเถิดอย่าเอาความสุขแต่ข้างนอกสุขข้างนอกนอกตัวเราไม่ใช่ให้สุขมันให้เรายุ่งตลอดเวลานึกถึงนั่นนึกถึงนี่สารพัดอย่างใจไปข้างนอกใจต้องกลับมาข้างใน ข้างในคือใจจริง แต่ข้างนอกไม่ใช่จริงหลอกทั้งนั้น ที่บ้านนั้นก็หลอกเมืองนี้ก็หลอกหนักข้าวหลอกตัวเองว่าสวยว่างามว่าดีว่าอายุมั่นขวัญยืนไม่จริงแต่เราวกเข้ามาภายในเพราะพระพุทธเจ้านี่แสดงโลกจริงแต่ท่านอยู่กับภายในรู้น้ำใจพระพุทธองค์เมื่อรู้น้ำใจพระพุทธองค์จะรู้น้ำใจคนอื่นเรียกว่าสัพพัญญุตญาณท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายเรามาเคารพนอบน้อมในการเจริญภาวนากันเถิดคือทำลมหายใจเข้าออกดังที่ปรากฏแล้วทำได้ดังนี้ก็จะมีความสุขความเจริญสุดท้ายนี้ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงมาบันดลบันดาลอวตารในท่านทั้งหลายสุขสมบูรณ์ด้วยอายุวันนะสุขภละลาภยศเสริญและเตือนและความสุขทุกสิปาราตรีการรับประทานวิสัชนาธรรมะก็พอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาทพีติโยวิวัจจันตุตาปาโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยตุกีติกายโยโกภวะอาภิวาทนสีลิสานิจังวุฒาปจายโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง